เพราะสมัยเนี้ยคนนะตายแบบไม่รู้ตัวกันเยอะ
อืมแต่สมัยนี้สัมภเวสีเยอะ ตายก่อนกำหนดเยอะเลยโรคระบาดเนี่ยโรคมะเร็งความดันเบาหวานหัวใจ โรคภัยธรรมชาติโรคอุบัติเหตุอุบัติภัยเนี่ยโรคมนุษย์ฆ่ากัน ตายเยอะเพราะนั้นโชคดีนะเราฝึกไว้
มี
ฝึกไว้จะได้แผ่เราจะได้มีเพื่อนไง ตอนมันเป็นมนุษย์ มันไม่รู้หรอกแต่มันตายแล้วมันต้องเป็นเพื่อนเราอะ
มีหลายคนเขาฟังมาเขายังไม่เข้าใจคำว่าสัมภเวสีวิญญาณแต่ละประเภทเนี่ยต่างกันยังไง
สัมภเวสีก็คือผู้ที่ตายก่อนกำหนดนะที่ตายก่อนกำหนดทุกวันเนี่ย
ไปก่อน
ที่เป็นโรคตายที่อุบัติเหตุตายเนี่ย บางคนก็ตาย ยังไม่หมดอายุ บางคนตายก็หมดอายุพอดีเข้าใจไหม <laughs> พวกนี้เราจะเห็นด้วยตาเปล่า จะไปไหนอะ เปรตอสุรกายเหมือนกัน พวกนี้มีคุณและมีโทษกับมนุษย์นะ ถ้าเราไปเจอมันมีเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราเนี่ย
มัน
ลำบากนะ ถ้าเราไม่ ไม่มีพระหรือไม่สวดมนต์ไว้
แล้วพวกนี้เขาจะหลุดจากวงจรวิบากกรรมเขายังไง
จากเราเนี่ยนะ เรานึกถึงหลวงปู่นึกถึงจักรพรรดิ เปลี่ยนภูมิให้เขา การเปลี่ยนภูมิเราไม่ได้เปลี่ยนภูมิไหนนะไม่ใช่เปลี่ยนให้เขาไปได้ดีนะไม่ใช่ เปลี่ยนให้เขาไปตามกรรม ทีนี้พอเขาเปลี่ยนปั๊บเนี่ยเขาเป็นเทวดาปั๊บเนี่ยพอเขามีบุญอยู่เนี่ยเขาก็เป็นเทวดาค้างอยู่ ต้องรีบบอกหลวงปู่ ต้องรีบบอกเขา โมทนาบุญกับฉันนะโมทนามันกับ หลวงพ่อตลอดชีวิตนะอะไรประมาณเนี้ยเขาก็สาธุก็สว่างขึ้น นี่เขาก็จะ <laughs> เกาะ เกาะคนที่ทำบุญ เกาะมนุษย์ทุกคนที่ทำบุญ เพราะมนุษย์มีรูปมีนาม เขาไม่ไม่มีรูปเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ ทีนี้เขาได้บุญไม่มากแต่อายุเขาไม่หมดไง เข้าใจนะ เวลาพวกจาตุมพวกเนี่ยมาสวดกับเราเนี่ย แสงสว่างก็เพิ่มขึ้นไงเขาน้อมมาสวดกับเราไง ใช่ไหมล่ะ อายุเขาจะเพิ่มขึ้นถึงจะน้อยก็มันไม่หมดอ่ะ มันต้องเข้าใจนะพูดถึง นี่คือฐานฐานฐานที่ฐานถึงความเข้าใจ เข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเข้าใจเรื่องของกรรมเข้าใจเรื่องนรกสวรรค์ เนี่ยพวกเนี้ยถ้าเข้าใจแล้วไม่มีใครไม่ไม่ฝึกหรอก คนที่ฝึกมั่งไม่ฝึกมั่งคือเข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่งคือไม่เรียนน่ะ มันไม่เรียนน่ะใช่ไหม มันอยู่แต่โลกตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออกมันไม่หยุดนะ ถ้ามันไม่หยุดมันก็ กำหนดที่ทางในการเกิดการตายไม่ได้แล้วกำหนดกรรมไม่ได้ด้วย